เหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญที่ระลึกนี่เขาจะ เหรียญที่ระลึกนี่เขาจะแบบส่วนมากนะคะ ใครอยู่ที่มือใครเขาก็จะเก็บเลยใช่ไหมเขาจะแลกมาแล้วเขาก็จะเก็บ เพราะฉะนั้นเหรียญหมุนเวียนก็จึงสภาพก็จึงสวย ไม่มีชำรุดไม่มีบิ่นส่วนมากอะนะไม่เหมือนกับเหรียญหมุนเวียนเหรียญหมุนเวียนนี่คือเป็นสตังค์ทอนนะเนาะเขาก็ใช้หมุนเวียนนะคะ สภาพเขาก็มีบิ่นมีชำรุดมีสึกค่ะ แต่ป้านาถจะรับเฉพาะที่ไม่ชำรุด ที่ขายต่อได้ค่ะ เหรียญที่ขายต่อไม่ได้ไม่รับนะคะ บอกชัดเจนนะคะ บอกชัดเจนสึกบิ่นไม่รับ เหรียญดำมากๆก็ไม่รับนะคะ รับที่ขายต่อได้ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ขายต่อได้นะคะ นักสะสมเขาเอาไปสะสมต่อได้ แต่ถ้าเป็นเหรียญขอบบิ่นนะคะ นักสะสมไม่เอาแน่นอนนะคะ อันนั้นป้านาถก็ไม่รับซื้อ เพราะเรามีส่วนต่างเนาะเราบวกให้เนาะอันเนี้ยอย่างเงี้ยบิ่นอย่างเงี้ยนักสะสมเขาไม่เอาแล้วค่ะ เรามีส่วนต่างให้เนาะเราไม่ได้ว่าแลกหน้าเหรียญใช่ไหมคะ เราจะได้ไม่เลือกแบบไหนก็ต้องเอาหมดอะไรเงี้ยอันนี้คือเรารับซื้อแล้ว มีส่วนต่างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มีสิทธิ์เลือกถ้าแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ บินค่ะนักสะสมเขาไม่เอาเป็นนักก็จะต้องหาวิธีการโดยการอาจจะเอาไปแลกคืนนะคะ ขายบวกกำไรเหรียญอื่น แล้วก็เหรียญนี้ก็คงแลกคืน ก็เนี่ยค่ะถัวเฉลี่ยอะไรแบบนี้ เห็นใครบอกว่าเดี๋ยวจะคิดว่าป้านาถรับมาแล้วขายต่อมีกำไรเยอะไม่มีนะคะ ไม่มี ค่ะ เพราะชำรุดเยอะค่ะ ปี44เป็นนั้นไม่ได้รับซื้อนะคะ ไม่ได้รับซื้อค่ะ ปี44แต่น้องเขา ส่งมาประจำเขาบอกว่าช่วยรับหน่อยเขามีอ่ะก็รับไว้ก็ได้44 44นี่คือจำนวนผลิตเข้าถึงหลัก2 ล้านเหรียญแล้วอะค่ะ2,600,000เหรียญก็ผลิตเยอะนะคะ หลักขึ้น2 ล้านแล้วนะคะ ก็จึงไม่อยากจะรับอะค่ะ เพราะเขาเยอะ เป็นหลายท่านก็คงจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าเหรียญที่ ตัวติดผลิตน้อยหายากอะหาไม่เจอในระบบหมุนเวียนที่ทั่วๆไปทอนมา1 บาท2 บาทอะไรเงี้ย ไม่เจอ ก็จะเจออันนี้เขาอยู่ในระบบที่ อย่างตู้หยอดเหรียญทั่วๆไปอะค่ะเขาจะมีนะคะ ตู้ เครื่องซักผ้า ตู้หยอดน้ำดื่มเครื่องดื่มอะไรเงี้ยค่ะเขามี อันนี้เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับหยอดเหรียญเขาก็มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถึงเขาไม่หามาคืนมาแลกป้านาถเขาก็เอาไปคืนกรมในราคาหน้าเหรียญอยู่แล้วค่ะเขาก็เอามาแลกป้านาถเลยก็ยังดีก็ยังได้ค่าส่วนต่างบ้าง ค่ะได้ค่า ส่วนต่างอย่างน้อยๆนะคะ ก็ยังก็ได้แต่ถ้าเยอะๆคุ้มนะคะบางทีค่าส่วนต่างเขาได้เป็นหมื่นน่ะ 50 สตางค์ พ.ศ. 2500 ป้านาถรับซื้อเหรียญละ 1 บาทนะคะ อันนี้มาทั้งสิ้นเนี่ย 305 เหรียญ ก็กองนี้ก็ได้ 305 บาท เห็นไหมคะ ก็ได้ไม่น้อยนะคะทุกคน จะคิดว่าเหรียญ 1 บาท บางคนบอกเหรียญ 1 บาทไม่ขายหรอก แต่ถ้าเขามีเยอะๆ อย่างนี้นะคะ เก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไร เก็บสะสม เขาเก็บสะสมก็เพียงบางส่วนนะคะ เล็กน้อย ถ้าเยอะๆ อย่างนี้นะคะ ขายเถอะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะรับซื้อหรอกนะคะ หมายถึงแนะนำ ถ้าจะขายนะคะ ต้องเยอะๆ อย่างนี้นะคะ จะคุ้ม แต่ถ้ามีเหรียญสองเหรียญนะ เก็บไว้เถอะค่ะ เก็บไว้ดูนะคะ เก็บไว้เล่าให้ลูกหลานฟังว่า ให้ลูกหลานดูว่าสมัยรัชกาลที่ 9 ที่เราเกิดนะ เราเกิดในสมัยรัชกาลที่ 9 ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เหรียญหมุนเวียนก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหรียญ 50 ตังค์ เราใช้เหรียญ 50 ตังค์ซื้อของสมัยก่อนมีตังทอนนะ ตอนเราเป็นเด็กๆ กันเนาะ เราก็เล่าลูกหลานฟังเนาะว่าเป็นมายังไงอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก หรือจะเก็บไว้เยอะๆ เอาไว้แจกเป็นของชำร่วย ทำของชำร่วยป้านาถก็ว่าเหมาะนะ เอาไว้แจกในงานเทศกาลต่างๆ อะค่ะ